ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ ช่องเด็กมีฝันเนาะวันนี้พี่ก็จะพาน้องๆมาเก็บเลเวลนะครับ ก็ พี่จะมาเก็บเลเวลโดยการที่มาฆ่าเจ้าไททันนะครับ ก็เจ้าไททันในจุดที่พี่จะเลือกมาฆ่าเขาก็จะอยู่ที่เกาะคาโน่นะครับ เนื่องจากว่าที่นี่นั้น ไม่รู้สิพี่ว่าพี่เจอเขาบ่อยเนาะ ก็ อีกอย่างหนึ่ง เกาะมันแคบอะแล้วแบบไม่รู้อะพี่เจอบ่อยเนาะ ก็แล้วแต่น้องๆเนอะคนไหนเจอที่ไหนบ่อยก็อาจจะเลือกในจุดหาของเจ้าไททันแถวนั้นได้นะครับ แต่พี่เจอที่นี่บ่อยเนาะพี่ก็จะขอหาจากที่นี่ก็แล้วกัน โอเคฮะ ก็เดี๋ยวพี่จะซื้อคูณ4เอ้ยคูณ3นะครับ แล้วก็อาศัยเก็บคูณ2จากในแมปนะครับ รวมแล้วก็จะเป็นคูณ6นะครับ มันจะทำให้เราสามารถแบบเก็บเลเวลได้เนาะ ก็ เดี๋ยว ขอว่ายน้ำไปเช็คก่อน คือปึ๊บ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 คือแถวนี้จะ มีคูณ2อยู่นะ ถ้าพี่จำไม่ผิด ชึบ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  นั่นไงเจ้าไททัน ข้างหลังพี่เหมือนจะมีคูณ2อยู่1อันนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจจะเก็บก็เก็บได้เนาะเอาละเดี๋ยวพี่ก็จะจัดการเจ้าไททันก่อนนะครับปาก ลอยเขาลงมาในน้ำลึกนะครับ แล้วเราก็จะโอ้ยมีทืบมีตืบมีตืบ ชักดาบแล้วก็หวดเลยครับน้องๆหวดหวดหวด หวดหวด เดี๋ยวแป๊บนึง ก็ จังหวะนี้ก็หวดไปเลยนะครับ ฟันฟรีๆฮะ ฟันให้หางขาดไปเลย เสียดายลืมเอาชุดดำน้ำมา <laughs> เอ้ย โอเค เดี๋ยวหวดไปยาวๆ เดี๋ยวขอปรับองศาก่อน <laughs> เฮ้ยเข้าไปใกล้เดี๋ยวโดนตืบขอฟันห่างมาแล้วกัน ก็ดาบพี่ก็ damage แรงแรงนะครับ ก็ฟันครั้งละ 2,000 เนาะ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ ฟันเข้าทีละ 2,000 เงียวฟันโวดฟันลม <laughs> โอเค เราก็เข้าตำแหน่งเดิมนะครับ ฟันต่อไปเรื่อยๆฮะ โอ้ยเฮ้ยเหมือนมีชักกระตุกเล็กน้อยฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็นต้นเกมหรือกลางเกมหรือท้ายเกมการฟาร์มไททันก็นับว่าเป็นการฟาร์มที่คุ้มค่ามากที่สุดแล้วนะครับ ก็อาจจะทำ quest ด้วยก็ได้นะครับ แต่สำหรับพี่พี่มองว่ามัน มันกินเวลาต่างกันเนาะแต่ถ้าเป็นการแบบฟาร์มกับเจ้าไททันเนี่ยมันจะประหยัดเวลามากกว่านะครับเนื่องจากว่าเราจะเจอเขาบ่อยเนาะ สำหรับเจ้าไททันนะครับ มันก็เลยง่ายต่อการฟาร์มเลเวลนะยิ่งเป็นต้นเกมนี่พี่บอกเลยว่าฟาร์มตัวแรกนี่เวลเด้งนี่30เลเวลได้เลยนะถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ ค่าตัวเดียวนี่โอ้โหถ้าไม่ใช่โหมด brutal ด้วยนะพี่บอกเลยว่า เลเวลนี่เด้งแบบกระชูด อ๋อเหมือนจะสลบอะจังหวะนี้ เหมือนหอบ เฮ้ยพอไม่ได้ใส่ แต่พี่ซื้อคูณ3ก่อน ก็พอไม่ได้ใส่แบบเสื้อ ชุดดำน้ำอะ มันตัวละครมันเหนื่อยง่ายนะเวลาอยู่ในน้ำ มาวัดกันเลยว่า พี่จะสลบหรือจะฆ่าเขาได้ก่อนนะครับเฮ้ย จังหวะนี้พี่ก็ ช่างมัน คงไม่สลบอะแต่หน้าจอเริ่มม่วงๆแล้ว แต่พี่คิดว่าเขาน่าจะตายก่อนนะครับตัวละครพี่ไม่น่าจะสลบนะ ถ้าสลบในน้ำนี่พี่อาจตายได้เลยนะครับเนื่องจากว่า ขาดอากาศหายใจนะครับจมน้ำนะ ดูดิเลยแค่หมื่นเดียว อ้าว เอ้า เหลือหมื่นเดียวพี่สลบโอ้โหแล้วสลบในน้ำกู ตายไหมเนี่ยเอา โอ้ยน้องดูค่าสลบดิ กับออกซิเจน สุดสีกันเลย โอ้จะตายจะตายเฮ้ยเดี๋ยวพี่ตายนะเนี่ยทำไปเล่นไปเฮ้ย เฮ้ย เพิ่งซื้อคูณมานะเว้ยตายไม่ได้นะ ตื่นดิเฮ้ยตื่นแล้วโอ้โห stamina หมดออกซิเจนหมด เฮ้ยขอสูดอากาศหายใจก่อนโอ้ยกดผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยว่ายไปหาโลมาแทบไม่ขยับเฮ้ยเอ้าโชคดีที่มันเอ้ามันว่ายกลับมาหาเอาแบบนี้ก็หวดฟรีไปดิ อึบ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  โอ้ย อุ้ยโอ้โหฉลามมาอีก ชุดเกราะก็ไม่ได้ใส่นะครับใส่ผ้าธรรมดาเนาะ โอ้ยเดี๋ยวขอว่ายไปหาโลมาก่อนโอ้โห โอ้โห โอ้โห ว่ายโคตรช้า โอ้ยขอเข้าฝั่งหน่อยพาพ่อเข้าฝั่งหน่อยลูกพ่อต้องการ stamina โอ้ เร็ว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  โอ้โหบอกเลยว่าเมื่อยไปเลยนะครับจังหวะนี้ ต้องขอเข้าฝั่งกันเลยทีเดียว โอ้ย ก็ เรียบร้อยนะครับกับการ ฆ่าเจ้าไททันตัวแรกของพี่นะครับ ฮ่าฮ่าก็เดี๋ยวพี่จะบินวนหาเขาเรื่อยๆเนาะ ก็น่าจะฆ่าสักประมาณ พี่จะพยายาม หาให้ได้4ตัวนะแต่ไม่รู้ว่าพี่จะหาได้กี่ตัวนะครับก็ เดี๋ยว น้องๆคนไหนที่ยังไม่เบื่อก็ รอดูเรื่อยๆนะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้พี่จะได้กี่ตัวนะครับก็เดี๋ยวพี่จะทำการ บินหาเขาไปเรื่อยๆนะเนื่องจากว่า พี่ซื้อคูณ3มาแล้วพี่เสียดายนะครับถ้าเกิดแบบจะไม่ หาเขาต่อนะเดี๋ยวบินหาไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่ามาเจอกันอีกทีตอนที่พี่เจอเขาอีกหนึ่งตัวดีกว่านะครับ เดี๋ยวบินหาพี่ไม่รู้มันอาจจะนานหรือเปล่ากลัวน้องๆเบื่อเนาะขออนุญาตตัดคลิปแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเจออีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆโอเค ลุย ฮึบ ฮึบ เกิดไหม นู่นเกิดแล้ว นู่นนู่นกำลังเดินลงน้ำเลยน้อง ไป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 เอาโลมาไปเอาโลมา วิธีนี้ใช้ได้นะครับ โอ้ยแต่ประเด็นคือ ดาบพี่จะพังแล้ว โอ้ยดาบจะพังแล้วเนี่ย โอเค ใส่ชุดดำน้ำไปก่อนนะครับ โอเค ลุยโลดเดี๋ยวหาย เดี๋ยว ก็เดี๋ยวพี่จะไปเก็บคูณ2ก่อนนะ คูณ2อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเองนะครับเดี๋ยวเราจะ โอเค ไปเก็บคูณ2ก่อน ฮึบ ฮึบ คูณ2อยู่นี่ อยู่นี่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 เดี๋ยววะไหนวะ อยู่แถวนี้แหละพี่จำได้นู่นนู่นนู่น โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งจะอยู่ในน้ำนะครับ เฮ้ยลบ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  โอเค ตอนนี้เราก็จะได้มาเป็นคูณ6แล้วนะครับ เอาละ ไป คูณ6โอเค ต้องรีบทำเวลาครับเพราะว่าเดี๋ยวคูณจะหมดเนาะ ตอนนี้เราก็สปีดไปก่อน โอเค ก็ ไปเลย นี่ดาบจะพังก่อนหรือเปล่าเนี่ย กลัวดาบพัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ปะเนี่ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อ้าว โอ้โหว่ายลงน้ำมาพอดี เฮ้ย โอเคอยู่นิ่งๆหน่อย โอเค เราก็จะหวดเข้าไปเรื่อยๆเนาะ หวดไปเลยนะครับ โอเค พยายามอย่าให้เขาขึ้นฝั่งนะ อ่ะขออภัยนะครับที่เมื่อกี้วิดีโอหลุดเนาะเนื่องจากสายเข้าแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ โอเคโอเค ฟันไปฟันไป อย่าหนีขึ้นฝั่งนะขอร้อง เฮ้ยอย่าหนีขึ้นฝั่งโอ้โหอยู่นิ่งๆดิ คือพี่ไม่รู้นะว่าคูณพี่ยัง6อยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้หมดยัง เพราะว่าเฮ้ยเขาอยู่ไม่นิ่งอ่ะ ป๊าบป๊าบอีก20,000อยู่เฉยดิโอ้ได้โปรดอยู่นิ่งๆเถอะขอร้อง พี่ว่าดาบพี่พังแน่เลยว่ะ พี่อาจจะต้องกลับไปเอาหอกที่บ้านนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันไม่โอเคละ โอ้โหดูดิ ยังจะเดินอีก 5,000 เนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค ได้มาอีก1เลเวลนะครับ เราก็ให้โลมาเล็มเนื้อเลยนะครับ แล้วเราก็เอาเฉพาะเนื้อน่องมาติดตัวเนาะเพื่อที่จะทำเป็นเนื้อเน่านะครับ ก็เสร็จไปอีก1ตัวนะครับก็คูณ3พี่ยังเหลือเนาะ ส่วนคูณเดี๋ยวดูก่อนพี่ได้เป็นพี่ยังเป็นคูณ6อยู่เนาะ เฮ้ยรอบนี้พี่ได้มา2เลเวลเลยว่ะ โอเคแจ๋ว เดี๋ยว พี่จะต้องกลับไปที่บ้านนะครับเพื่อไปเอา หอกเนาะดาบพี่น่าจะไม่พอในการฆ่าเขาแล้ว เอาละครับ พี่ก็ไปเอาหอกมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ บินหาจน เจอแล้วนะครับเจ้าไททันเนาะ ก็เดี๋ยว โอเคเอาลูกดอกไปยิงล่อเขาด้วยนะครับก็พี่ไปเก็บคูณ6เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่คูณ6ดิไปเก็บ ไอ้คูณ2แล้วก็คูณ3จากที่เราซื้อมาเนาะ ก็จังหวะนี้เราก็จะยิงล่อเขาให้ลงมาในน้ำนะครับ เอาละ โอเค โอเคสูตรเดิมฮะล่อเขาลงมาในน้ำนะครับแล้วเราก็จะฟันเขาเนาะ เอาละ เสื้อพร้อมอุปกรณ์พร้อมโอเคเดินตามมาแล้วด้วย เฮ้ยเหมือนน้ำแถวนี้จะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้ผลอยู่นะครับเอาละเขาลงมาแล้ว จังหวะนี้เราก็ฟันเลยครับ โอเคเดี๋ยวรอเขาอยู่นิ่งๆนะครับ เราก็จะฟันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคจังหวะนี้เราก็จะฟันแบบต่อเนื่องนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคูณ2เราจะหมดเนาะ เราก็จะฟันไปแบบไม่หยุดนะครับ โอเค ก็น้องๆก็ใช้วิธีนี้ในการเก็บเลเวลได้นะครับมันทำให้แบบ ไวเนาะ แถมได้ EP เยอะด้วยแต่พี่เล่นเป็นโหมดบูตอนนะครับ มันก็จะช้ากว่าโหมดทั่วไปค่อนข้างนานเนาะ โอเคนะครับ อุ้ย อุ้ยโดนตืบ ว่ายน้ำอยู่ยังตืบได้อีก นี่ขนาด armor สูงนะ โหแต่อยู่ไม่นิ่งเลย โอเคคูณ2ยังเหลือครึ่งหนึ่งเนาะ บวกกับคูณ3ที่ซื้อมาก็รวมกันเป็นคูณ6นะ โอ้โหอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่นิ่ง จะว่ายน้ำไปไหนเนี่ย ยังจะว่ายไม่หยุดอีกโอ้โห ปัญหาคือเขามักจะอยู่ไม่นิ่งนะ ชอบว่ายน้ำเล่น เฮ้ยนิ่งแล้ว สวย จังหวะนี้ก็หวดรัวๆเลยครับ เอาพอเขานิ่งปลาพี่ก็ดันฟันไม่โดนอีก เอาโดนตายอุ้ยตายไหมนี่เหี้ย โอ้ยปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดโอ้ยจะตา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 ย ปั๊มเลือดก่อนนะครับ เผลอแป๊บเดียว เขาโจมตีแรงนะพี่ว่าเขาโจมตีแรงมาก เดินขึ้นฝั่งไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยใช่ขึ้นฝั่งไปแล้ว ก็เดี๋ยวรอให้เขาลงมาใหม่เนาะ จังหวะนี้เราปั๊มเลือดก่อน เดี๋ยวตาย โดนอีกทีแต่เนี่ย โอเคพอละเอาแค่นี้พอ โอเคเขาจะเดินไปฝั่งนู้นนะพี่ก็จะล่อเขาไปฝั่งนู้นเนาะ โอเคเดินลงมาแล้ว โอเคตามลงมาแล้วครับก็เหมือนเดิม เวลาลงน้ำเราก็ สับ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  สับแบบรัวๆนะครับ นิ่งๆหน่อยโอเคเขาอยู่นิ่งแหละ นิ่งแล้วนะครับ จังหวะนี้ วันในการล่าไททันนะครับวันนี้ เราก็จะฆ่าไป เหลือ 50,000 เนาะ โอ้ อยู่ไม่นิ่ง เอ้าฟันไม่โดน <laughs> ความยากอยู่ตรงเนี้ย พี่กับปลาโลมา แล้วก็เขาไม่ค่อยจะสัมพันธ์กันเท่าไหร่นะครับ อะไร คือ มันทำไมมันฟันยากแปลกๆวะ เอ้าดู ไอ้ดีก็ไม่นิ่ง เราก็ฟันไม่โดนอะเวลาเขาอยู่ไม่นิ่งอะ 30,000นะครับเหลือ 20,000 โอเค 10,000 กว่า อุ้ยดู โอเคดาบพังด้วย ก็เหมือนเดิมนะครับใช้ โลมาแท่นเอาเนี้ยเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการแบบเก็บเลเวลแบบ เร่งด่วนเนาะแบบได้เลเวลเยอะๆก็ น้องๆคนไหนแบบ มีเวลาว่างก็สามารถใช้วิธีนี้ในการแบบเก็บนะพี่ว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะหรือว่าจะไปลงถ้ำเยติก็ได้นะครับ ถ้ำเยติก็ให้เยอะนะก็เอาเจ้า raptor นะ armor สูงๆ ไปในการแบบจับมันนะครับอีกน้องๆล่าสุดพี่ก็เจออีกหนึ่งตัวแล้วนะครับตอนนี้พี่ก็ได้ทำการบินไปเอาคูณ2มาแล้วนะครับดูตอนนี้พี่ก็เป็นคูณ6เหมือนเดิมแล้วเนาะ ดาบพี่ก็พังเหมือนเดิม เอาละตอนนี้เราก็ว่ายไปดึงเขาให้ลงมาในน้ำนะครับเมื่อกี้พี่เจอเขาฝั่งนี้เนาะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ที่พี่จะทำการเก็บเลเวลเนาะ ไปไหนแล้วอะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละครับ ก็พี่ก็ทำการจัดการไปประมาณสัก4ตัวได้แล้วมั้งครับถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะ 3-4 ตัวนะครับ แต่ตอนนี้พี่หาเขาไม่เจอนะ ไปไหนวะ อ้าวนู่นเจอแล้วเจอแล้ว โอเครีบดึงเขาให้ลงมาฮะ โอเคฮะทำการล่อเขาให้ลงมาครับเพราะว่าคูณ2กับ รวมแล้วเป็นคูณ6ของเราเวลามันอยู่ได้แป๊บเดียวเองเนาะ ก็ต่อจากนี้เราก็ล่อเขาลงมานะครับ คือเขาขี้ลืมเนาะ คือเป็นไดโนเสาร์ที่แบบขี้ลืมอ่ะ เราเพิ่งโจมตีไปแต่มันทำลืมอ่ะ รอบนี้อาจจะฆ่าเขาช้าหน่อยนะเพราะดาบพี่พังไปแล้ว คือแบบฆ่าไปหลายตัวนะครับตอนนี้เราเหลือแค่หอกเนาะ หอกเราก็บอยัน หอกเราก็แทงได้นี่พี่ แทงแรงอยู่เหมือนกันนะครับก็แทงครั้งละ1,000 กว่าเนาะหอกพี่ ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะความแรงโอเคอยู่นะครับ คือประมาณ 1,100 นะครับ แต่ถ้าเป็นดาบก็ 2,000 ประมาณ 2,000 นิดๆก็ถือว่าทดแทนกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ เฮ้ยเขาหนี ว่ายไปไหนครับท่าน หอกก็จะดีกว่าดาบตรงที่ว่าเขาเป็นอาวุธที่โจมตีระยะไกล ได้กว่าดาบนะครับแทงไปเรื่อยๆเนาะมันโจมตีได้ไกลกว่ากันนิดนึง ก็ถือว่าเร็วเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเป็นดาบมันก็จะ อาจจะโจมตีใกล้แบบระยะประชิดเลยแต่ก็ได้มาโอ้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  อุ้ยทำไรอะ อุ้ย แทงตูด เฮ้ย นี่แป๊บเดียวเขากำลังจะเดินขึ้นฝั่งแล้วเนอะดูนู่นหัวเขาโผล่น้ำไปแล้วครับ ตอนนี้เขายังไม่ตืบพี่นะครับเพราะพี่แทงตูดเขาอยู่นะฮะ ก็เขาน่าจะเหนื่อยนะ <laughs> หมายถึงแบบว่ายน้ำแบบเมื่อยขาเนาะเขาเลยยังไม่ตอบโต้เรานะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดีฮะ ที่เราจะโจมตีเขาแบบต่อเนื่องนะครับ แต่ข้อเสียก็คือจังหวะที่เขาหันหน้าไปแบบนี้พี่กลัว เขาจะแบบ เดินขึ้นฝั่งไปเนาะถ้าเดินขึ้นฝั่งไปนี่เซ็งเลยพี่บอกเลย อุ๊ยเขาตืบอีกแล้ว มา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  มา มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาปะ โหไม่มาดูคูณ2พี่จะหมดแล้วด้วย เขาไม่มานะครับ ก็นิชาเดี๋ยวพ่ออัดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวพ่อเรียกนะคะเดี๋ยวพ่ออัดคลิปก่อน โอเคนะครับขออภัยเสียงที่แทรกเข้ามาด้วยนะครับพอดีลูกสาวแวะมาหานะครับ ก็เราขอเขาก่อนเนาะว่าจะขออัดคลิปนะครับ พอจังหวะนี้เราก็ทำการแทงไปต่อเรื่อยๆนะครับ โอเค โอเคครับตืบตืบแต่ตืบไม่โดน โอเคเหมือนจะหนีแล้วพี่ว่าเขาหนีแล้ว เฮ้ย เราวิ่งไปดักเขานะครับให้เขาพยายามว่ายไปในน้ำลึกเนาะ เราจะได้โจมตีเขาง่ายๆนะครับเอาละจังหวะนี้ หนีแน่นอน หวดติหนี อย่าขึ้นฝั่งอย่าขึ้นฝั่ง ดักไว้นะครับไม่ให้เขาขึ้นฝั่งเนาะ โอ้ยปูนก็จะหมดแล้ว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง เอาละเหลือแค่ 70,000 ฮะ มันจะช้ากว่าดาบเนาะเนื่องจากแบบ damage มันน้อยกว่านะครับเท่าตัวเนาะ น้อยกว่าเท่าตัว คือเหล็กพี่ก็ยังไม่ได้ตุนไว้เยอะขนาดนั้นนะครับช่วงนี้ <laughs> ใช้เวลากับการแบบจับสัตว์ซะส่วนใหญ่แล้วก็หานู่นหานี่นะครับ ก็ตอนนี้พี่ไปเอาแบบบูปินของชุดเกราะเหล็กมาไว้แล้วด้วยนะครับ ก็แต่ละชิ้นก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ armor สูงระดับ 1,200 ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลย เหลือ 18,000 ฮะ ลงได้นะฮะจังหวะนี้ โอเคเหลือ 8,000 7,000 6 5 4 3 2 1 เรียบร้อย โอเค อึแตกด้วยฮะเมื่อกี้พี่เห็นอึมันออกมา อึพี่หรืออึมันไม่รู้ ก็ ทำไงดีโอเค พี่ดึงเนื้อเน่ามาให้หมดเลยนะครับเพราะว่า แล้วก็เอาเนื้อธรรมดาให้กับ โอเค ก็เดี๋ยว EP นี้เราก็น่าจะจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว เอาเป็นว่า EP หน้า เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอปรับตัวละครให้มันดูเท่ๆก่อน โอเคนั่งเท่ๆหน่อย โอเค จะอ้าปากว่ะ ดูตาบ้องแบวมากครับก็ EP นี้เดี๋ยวขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ก็น้องๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ ได้ก็ดีนะครับแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ของน้องๆพี่จะตามอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็ทุกคอมเมนต์มีความหมายต่อพี่มากยังไงก็ ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขกับ การเรียนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย